สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับ
ร้านที่จะไปอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่สี่แยกบางลำพูครับ ถนนที่เห็นอยู่นี่คือถนนสามเสน ส่วนร้านที่จะไปคือร้านขนมหวานหวานเย็นชื่นใจ ร้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง ขึ้นสะพานมาปุ๊บร้านอยู่ตีนสะพานฝั่งนู้น
ศาลเจ้าพ่อหนู อยู่ตรงนี้
ร้านคืออยู่ข้างล่างที่เห็นภาพพลิ้วๆนั่นเลย
ร้านอยู่ข้างล่าง ประมาณแค่ข้างล่างตรงนี้
แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก เพราะรอบๆนี้มีโรงแรมมากมาย เดินลงสะพานปุ๊บเลี้ยวขวาก็จะเจอร้านแล้วครับ ถึงแล้วร้านหวานเย็นสไตล์จีน หรือที่เรียกกันว่าร้านโบ๊กเกี๊ยนั่นเอง ร้านนี้เปิดขายมาเกือบ 40 ปีแล้วครับ
เอาทุกอย่างถ้วยหนึ่งครับ เอาทรายแดงดีกว่าครับ
ตัวขนมมี 11 อย่าง และน้ำราด 2 แบบ มีทั้งทรายแดง และน้ำเชื่อมลำไยใบเตย ถ้าชอบหวานมากอยากเติมน้ำตาลจัดๆ ผมแนะนำทรายแดง แต่ถ้าอยากได้หอมหอมหวานไม่มาก ไปน้ำเชื่อมลำไยครับ หอมจริงๆ
ชามเบอเริ่มเลยนะ ไม่ได้ถ้วยเล็กๆนะ
ผมชอบช่วงนี้มาก ช่วงที่เอาช้อนจิ้มน้ำแข็งแล้วมันดังแซกๆ มันเป็นความรู้สึกฟินเล็กๆ อย่างบอกไม่ถูก
มีกระจับ
ต้องรอน้ำแข็งละลายสักนิดหน่อย ถึงจะตักตัวเครื่องขึ้นมาได้ มีมันเชื่อมมีเม็ดแปะก๊วย
แห้ง
พุทราอบ กระจับหรือข้าวเหนียวสามเหลี่ยม เฉาก๊วยตัวบกเกี้ย ถั่วแดงเล็กถั่วแดงใหญ่ เม็ดบัว และอีกหลายอย่าง ไปลุยกันเลยครับ คำแรกเลยอร่อย ชื่นใจ สดชื่น เติมน้ำตาลในพริบตา แล้วหลังจากนั้นก็ซัดรัวๆ เกลี้ยงแทบจะเลียชาม
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วเหรอครับ
เกือบ40 ปีแล้วค่ะ
เกือบ40แล้วครับ
ค่ะ
สูตรก็เป็นดั้งเดิมมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่อย่าง
11อย่าง
11 อย่าง มีน้ำเชื่อมกับน้ำตาลทรายแดง
ไฟแดง
เชื่อม อันนี้คือไฟอะไรครับ
ใบเตย
อ๋อน้ำเชื่อมใบเตย
เชื่อมลำไยอะค่ะ
อ๋อเชื่อมลำไยด้วยเหรอครับ
ค่ะ
อันเนี้ยทีเด็ด
ถ้าใส่ทุกอย่าง40ถ้าไม่ใส่ข้าวเหนียวกับพุทราก็30
อ๋อคือสตาร์ท30ถ้าใส่ข้าวเหนียวกับพุทราก็40
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสั่งกลับบ้านครับ น้ำแข็งก็จะมีการห่อกระดาษเพื่อไม่ให้มันละลายง่าย
ขออีกทีครับ แป้งแผ่นคือเชียงซี
เชงซีอันนี้โบเกีย สองอย่าง
อันนี้คือโบกเกี้ย
อันนี้โบเกียอันนี้เหลียงกุ้ง
เหลี่ยง
กุ้ง
เหลี่ยงหุ่ง มันคืออะไรครับมีเหลืองยังไง
เย็นๆนะคะเขาจะเอาแปลมาว่ามันจะ กินแล้วเย็น
อ๋อคือคำแปลว่าแปลเป็นอย่างอื่น
ๆใช่ค่ะ ตัวโบเกียก็คือตัวน้อยๆโบเกีย
อ๋อโบกเกี้ยคือแปลว่าน้อยๆเหรอครับ
ค่ะ
และไอ
อันนี้ก็เรียกแป้งแผ่น
แป้งแผ่น
เชงซีก็เรียกแป้งแผ่น
อืม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ราคาธรรมดา 30 พิเศษ 40 ร้านเปิดอังคารถึงอาทิตย์ 10.40 ถึงบ่าย 3:30 หยุดวันจันทร์ แผนที่จะใส่ไว้ที่ด้านล่าง กด 3 จุดเพิ่มเติมดูได้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อคนจะได้เห็นร้านดีๆ อย่างนี้เยอะๆ สนับสนุนกันนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน เพื่อนๆพี่น้องทุกๆคน ขอบคุณที่รับชม